คลิปนี้เป็นเรื่องของสเกลประสานเสียงนะครับ ซึ่งอยู่ในคีย์ของ A minor นะครับ จะพูดถึงวิธีการนำไปใช้นะครับ ซึ่งจะยกตัวอย่างคอร์ดมาสัก สองสาม คอร์ดนะครับ ก็เหมือนที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับ แต่เราจะเข้ามาในรายละเอียดก็คือที่ใช้เมื่อกี้จะเป็น สาม คอร์ด ผมจะเริ่มจาก F แล้วก็ G แล้วก็ A minor ทีนี้เวลาเราเวลาที่จะเล่นประสานเนี่ย เวลาคอร์ดไปลักษณะประมาณนี้ เราสามารถที่จะมาเล่นลักษณะนี้ได้ อ่าซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งของถ้าเป็นคอร์ดในก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น F ใช่ไหม ก็คือตัวนี้ อ่า ทีนี้มา G ก็คืออันนี้ ทีนี้ A minor ทีนี้ถ้าถ้า A minor ก็คือตัวนี้อ่าพ่วงมาจาก G นะครับ G คือตรงนี้ใช่ไหม โอเคทีนี้ A minor ตรงนี้ ซึ่งก็คือสเกลตัวนี้ ที่เราใช้นะครับ F G แล้วก็ A minor อ่าทีนี้ถ้าเราจะจับเป็นคอร์ดลักษณะคอร์ดในก็เป็นแบบนี้ อ่านะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับเราเริ่มจากตรงนี้ นะอันนี้ของ F ในรูปคอร์ดนะครับทีนี้ตรงนี้ ก็เป็นคอร์ด G ตรงนี้ ทีนี้เสียงนี้ ก็เป็น เป็นรูปคอร์ดของ A minor โอเคถ้าเราจะเล่นในคอร์ดลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าเวลาที่เราจะเล่นแค่เสียงประสานเนี่ยเรามาใช้แค่ตรงนี้ อ่า เราสามารถที่จะเล่น ไปพร้อมกันกับสายเปิดก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเล่นก่อนที่จะไปส่ง G เราสามารถที่จะใช้สายเปิดตัวนี้ แบบลักษณะนี้ ได้หมด จาก F อ่านะครับทีนี้ถ้าเราจะเริ่ม F ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ G ตรงนี้ แล้วก็ A minor ตรงนี้ โอเคตรงนี้เราสามารถที่จะถ้าเราจะเล่นคอร์ดตรงนี้เราก็เป็นแบบนี้ได้เป็น F คอร์ด F นะครับ อ่าแล้วก็ G ตรงนี้ ทีนี้ A minor ก็แบบนี้แต่ว่ามันทับไม่ได้นะครับ ข้ามไม่ถึงโอเค ก็คือตรงนี้นี่เอง ตรงนี้ นะ โอเคถ้าไม่ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามัน ไม่มีคอเว้าตรงนี้โอเคทีนี้เข้ามาตรงนี้ต่อ เราจะทบทวนตรงนี้ โอเคตรงนี้ เราเริ่มจากตรงนี้ นี่ก็คือเริ่มจาก F นะครับอ่าตรงนี้เป็น F ก็ได้เป็น A minor ก็ได้สำหรับคู่นี้ โอเคตรงนี้ แต่เราจะพูดถึงว่าตอนนี้เราเริ่มจาก F ก็คือตรงนี้ F G แล้วก็ A minor อ่าเห็นไหมถ้าเราจะสร้างลิกขึ้นมาเล่น ใช้ improvise ก็ อย่างถ้าเราจะเริ่มตรงนี้ โอเคเราใช้ได้แล้ว สักสองเที่ยวก็ได้ อ่าทีนี้พอเราจะเล่น ในเที่ยวใหม่ก็ต้องให้เมโลดี้ต่างกันไปนะครับจะได้ไม่เบื่อโอเคจะได้เพิ่มสีสันขึ้นมามากขึ้นเราก็สามารถที่จะใช้ลักษณะนี้ เห็นนะ อ่า F G A minor F ไป G ไป A minor อ่า โอเค ทีนี้ถ้าเราจะ เริ่มจากตรงนี้ อ่าตรงนี้เราก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือเราผสมกับสายเปิดได้นะครับลักษณะนี้ เริ่มจากตัว F ตรงนี้ ไป G ไป A minor อ่า โอเค ทีนี้ตรงนี้เคล็ดลับที่จะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นก็คือเราต้องเอามือขวาเนี่ย มากุมไว้ตรงหย่องตรงเนี้ยนะครับกุมสายไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะได้เสียงกีตาร์แบบลักษณะนี้ อ่าไม่เชิงบอดเสียทีเดียวนะครับ เห็นนะ โอเคทีนี้เวลาเล่นเราก็แบบนี้ เราสามารถฝึกสายเปล่าก่อนได้ลักษณะนี้เอามือมือมือมากุมไว้ตรงนี้ แล้วก็ดีดดู อ่า มันจะอยู่ ตรง ตรงหย่องพอดีที่เรามือทาบงี้นะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็แค่ลองคลำคลำดู อ่าถ้าเรามาแบบนี้ อ่าแสดงว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเสียงมันบอดมันต้องได้ลักษณะนี้ อ่า หรืออันนี้ เราเลื่อนมือไปหน้าไปหลังรูนะครับตรงไหนได้เราก็อยู่ตรงนั้นโอเค โอเคทีนี้เวลาฝึกตรงนี้เราก็แค่นี้ เป็นแค่การสะบัดเป๊กมือขวาด้วยนะครับโอเคทีนี้พอเรากุมตรงนี้ได้นะครับเราก็สามารถที่จะมาใช้งานแบบแบบนี้ ลักษณะนี้ก็ได้ ทีนี้ลักษณะนี้นะครับเราสามารถที่จะไปใช้สเกลในตรงตำแหน่งอื่นๆได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมแค่ยกตรงนี้เข้ามานะครับจริงๆแล้วเราสามารถที่ใช้ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม มันเป็นสเกลเสียงประสานของคู่สามนะครับ ถ้าเราเล่นตรงนี้ นะ แล้วก็ ถ้าเราจะ เล่นต่อไปก็ตรงนี้ อ่า โอเคลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับตรงนี้เราค่อยว่ากันนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับในคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ